กล้องเลย ครับ5 4 3 2
มาถึงห้องแล้วนะคะ Hotel J Pattaya ค่ะ เป็นห้องพักแบบ3สี4ธีมค่ะ เราจะเป็นโทนร้อนและโทนเย็นวันนี้เราจะมาที่โทนร้อนกันนะคะ
ค่ะ
ห้องนี้ชื่อว่า Sunset Blast ค่ะ
อืม
ถึงคุณลูกค้าเข้ามาชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะโอ้ยอยากเห็นแล้วค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
อ๋อ
ครับครับโอเคครับ
ก็เป็นห้อง residential suite มีความ
คุณแจครับ
ค่ะ
กว้าง 120 ตารางเมตรนะคะ ก็เดี๋ยวเชิญเข้ามาชมเป็นท้ายสุดท้ายของเราแล้วนะคะ
สุดท้ายแล้วนะคะ
ห้องนี้จันเตรียมมาให้คุณลูกค้าเป็นพิเศษเลยค่ะห้องนี้จะเรียกว่า
โอ้โห
Vogue Suite ค่ะ เป็นห้องที่เรียบเก๋แต่ว่าน่าค้นหาค่ะ
สวีทนะคะ โอ้ยสวยมากเลย สวยมากๆจริงๆค่ะบอกว่าเก๋อะเหมือนกับเวลาแบบไปเดินตามแบบว่าชั้นที่เป็นแบบว่าของแต่งบ้านแล้วห้องตัวอย่างคืออย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ คุณมา Hotel J จะได้ห้องนี้เลยค่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะคือแบบมันไม่เหมือนแบบว่านอนโรงแรมนะเหมือนเรานอนแบบที่บ้านแล้วแบบจัดแบบเก๋
ใช่ค่ะ จอของเราก็เป็น LCD นะคะ
ๆค่ะ
ส่วนห้องน้ำของแจนเนี่ยพิเศษนะคะของเรานะคะเป็นโซนแยกระหว่างอ่างอาบน้ำแล้วก็ shower แยกออกเป็นกระจก
โอ้
ห้องน้ำก็จะกว้างมากค่ะ
คือเข้าไปอาบได้หลายคนเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มีหน้าต่างแบบ โอ้แอบ ดูได้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ ตอนนี้เรา กูถ่ายวิดีโอ มาพักผ่อนก็พรุ่งนี้ค่ะ ตอนเช้าจะมีอีกช็อตนึงนะคะ คุณเจคค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะไปทานอาหารเช้าที่ Flavor Cafe ค่ะ เป็นฟิวชั่นของแบบสไตล์นะคะพลาดนะคะพรุ่งนี้เราตื่นเช้ามาเจอกันดีกว่านะคะยังไงคุณลูกค้าพักผ่อนดีกว่าเนาะ
โอ้ยวันนี้ขอบคุณมากเลยที่
ได้ค่ะยินดีเลยค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นพรุ่งนี้ค่ะ
ผ่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ห้องนี้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอ้นี่ใครเป็นพิธีกร อ่ะ รับเต็มหน่อย รายงาน
เรื่องเยอะ
น่ะน่ะน่ะดูคนนั้นน่ะน่ะน่ะ
เล่นวะ
โอเคไหมเบรก
ได้
ไปงานสุพรรณหงส์ใส่ชุดแล้วอ่ะ
แล้วก็
พีท
คือไม่ชอบที่มัน
ป้ายออกป้ายแล้ว ไหนพี่ ปั้นอ่ะ
จะมองกันไป
ของใหม่
ถ้าคุณต้องการการ
เมนู
ตัว
แต่งไปแล้ว
เรียบร้อย
ค่ะสำหรับเมนูที่ชื่อว่า ขอโทษ
แต่ไม่ไหน
Flavor สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ flavor ซีฟู้ด เมื่อกี้มันนึกถึงเฟลโล
ตายแล้ว
โอเคขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวให้คุณเจมส์ไปแทนแล้ว
อีกที
ให้คุณเจมส์ไปแทน
Flavor สปาเกตตี้
5
สปาเกตตี้ flavor ซีฟู้ด
สปาเกตตี้ flavor เอ็กซ์โอเค
5 4
ในที่สุดไปตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูที่ชื่อว่าสปาเกตตี้ flavor ซีฟู้ดค่ะ
น่ากินไหม
สุดยอดค่ะคุณเจมส์
น่าทำไมอ่ะ
ขอบคุณเชฟด้วยนะครับผม
ขอบคุณเชฟจำนงอย่าง
ครับ
ขโมยซีน
ช่วย ไม่บอกค่ะ
วางจานก่อนเชฟจะลงนะครับปึ๊บนะครับ
ค่ะ
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ ไม่เหวงแล้วค่ะ
ห้าสี่สาม
ในที่สุดก็ไปตกแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะคุณเจมส์โอ้โหเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูที่ชื่อว่าสปาเกตตี้ flavor ซีฟู้ดจานนี้ค่ะ แหลมเลยค่ะสุดยอดจริงๆ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเชฟจำนงด้วย ขอบคุณมากเลยนะคะเชฟ เดี๋ยวทำขออนุญาตเอาซุปกลับไปทำรับประทานที่บ้าน แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวทำขอคุยกับพี่เจมส์ต่อ เมื่อกี้เห็นเชฟแอบหยอดเกลือปรุงพริกไป
เพื่อความกลมกล่อม
เพื่ออะไรสวยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
รสชาติ จริงครับ
ค่ะ อืม
สุดยอดครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ ใช้เกลือปรุงพริกรสชาติกลมกล่อมแบบนี้รับไปเลยป้ายประกาศจากทางรายการค่ะ เดี๋ยวถามกลับไปถ่ายรูปด้วยนะคะ
ไม่เท่าไหร่นะครับกระเป๋าไม่ใช่ปี ประมาณนั้นมั้ง
ครับโอเค
แล้วเดี๋ยวคุยกับเชฟ
อ่ะตอนนี้ ต่อช็อตเดินคุย
ไอติมละลายแล้ว
เยี่ยมค่ะ
ไอติมไม่ได้ไอติมออกข้างนอก
เก็บนะคะ ลวกจริงๆนี่ต้องใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ประมาณ5-6
ครับ edit ครับ edit ขอด้วยทีหนึ่ง
ขออย่าเอามือได้ไหมคะอย่าเอามืออะไรก็ดีค่ะมือเมื่อกี้จบเลยค่ะเชฟ
เชฟลืมโปรยหน่อยครับ เชฟนึกว่าร้านขายเตี๋ยว
เชฟคะ เชฟ executive chef ใช้มืออย่างนี้แย่นะคะ
อย่าใช้มือหยิบเส้นอย่างนี้อีกนะคะ
ลวกก็ดีค่ะเมื่อกี้
นานๆเลย
ตอนนี้นะคะเชฟก็ทำการลวกเส้นดำสปาเกตตี้เส้นดำหรือว่าสปาเกตตี้เส้นดีปลาหมึก
ครับผม
เวลาลวกที่แบบเหมาะสมนี่น่าจะเป็นประมาณเท่าไหร่คะพี่เจ
ประมาณ 5-6 นาทีฮะให้ได้แบบ
5 ถึง
al dente นิดนึงคือแข็งเล็กๆเพื่อเวลาไปผัดเนี่ยจะได้รสชาติที่นิ่ม
อ่า ค่ะ คือถ้าแบบว่ามันนิ่มมันก็จะแหยงไป
มันก็จะแย่ถูกต้อง
ต้องแบบแข็งๆนิ่มๆนิดนึงแต่คือต้องมีการลวกมาก่อนให้สุกแล้วนะคะจากนั้นก็ใส่อะไรต่าง
ต้องครับผม ใส่กระเทียมใส่หอมใหญ่นะฮะใส่หอมแดงครับผม
ๆค่ะ ค่ะ
ตามด้วย
โอ้กระเด็นตุบตับตุบตับ <laughs> กลิ่นหอมชวนรับประทานจริงๆแล้วก็ใส่ซีฟู้ดลงไปเลยนะคะ
เราก็เริ่มใส่ซีฟู้ดนะครับผมใส่ผัดให้เข้ากันก่อน
อืม
นะฮะตอนนี้ได้กลิ่นหรือยังครับ
ได้แล้วค่ะโอ้โหไม่ไหวแล้วค่ะ หอมมากๆเร่งไฟแรงนิดนึงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนอ๋อ
พอผัดได้นิ่มเราจะใส่ไวน์ขาวนะฮะ
ค่ะ ได้ใส่ไวน์ขาวลงไปด้วย แจ่มเลยค่ะ โอ้โห
การที่เราใส่ไวน์ขาวเนี่ยเพื่อไว้ดับกลิ่นอาหารทะเลที่เราทานแล้วไม่ได้กลิ่น
ค่ะ ค่ะกลิ่นโชยขึ้นจมูกเลยนะคะหอมมากเลยไม่มีกลิ่นคาวแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ตอนนี้เติมสีสันเข้าไปหน่อยนะคะ
โรยมะเขือเทศนะฮะและใบเบซิล
ค่ะ สีสันมาแล้วค่ะจากนั้นเบรกด้วยสีดำ
พระเอกของเรามาแล้วสีดำ
ลงไปแล้วนะคะ ด้วยพระเอก ตอนนี้สีมันแบบว่าตัดกันดีจังเลยนะคะระหว่างสีเข้มของเส้นสปาเกตตี้กับสีสันสดใสของบรรดาซีฟู้ดทั้งหลาย
ครับ
แล้วก็
สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยคือเกลือปรุงทิพย์
ค่ะ อ๋อ พวกสปาเกตตี้นี่จะไม่ใช้พวกแบบสารปรุงรสอื่นๆเพิ่มความเค็มต้องเป็นเกลือ
ไม่ใช่ครับเป็นเกลือส่วนใหญ่จะเป็นเกลือและพริกไทยครับผม
ค่ะ มันก็จะไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะคะ รสชาติก็กลมกล่อม โอ้ยสูตรนี้แบบเด็ดมากเลยต้องขอเอาไปทำที่บ้าน
จริงๆเราก็ทำไม่ยากด้วยนะฮะ
ค่ะ ทำไม่ยากคือหน้าตามันดูแบบว่าสวยงามเหมือนจะทำยากแต่จริงๆแบบดูเชฟทำแล้วคุณผู้ชมก็สามารถเอาไปทำทานที่บ้านได้ด้วย
ครับ ต้องครับ
นะคะโอ้โห
อะไรที่ง่ายๆสามารถครอบครัวนะฮะ
ตอนนี้ ค่ะ
ในวันเสาร์อาทิตย์ทำกันในบ้านเป็น
ค่ะ
activity ส่วนหนึ่ง
แต่ถ้าขี้เกียจทำมา
ก็มาทานที่ Hotel J Pattaya ถูกต้องแล้วครับ
ที่นี่ นะคะในที่สุด ความจริงก็ปรากฏแล้วค่ะโอ้โห นี่นะคะเป็นลีลาของเชฟในการจัดวางจาน ต้องเอาเส้นสปาเกตตี้ลงก่อน เป็นพื้นฐานลงมาก่อนเป็นฐานก่อนแล้วก็ตามด้วยกุ้ง แต่ละตัวแต่ละตัวนะคะแล้วก็หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ใช่ครับ
ใช่ต้องแบบว่ามีการจัดตกแต่งให้สวยงามด้วย ค่ะ ก็ น่ากินจังเลย อันนี้ก็บอกว่ามีตกแต่งด้วยพริกแห้งมันดูแบบผสมผสานมีความเป็นไทยด้วย นะคะในที่สุดก็สำเร็จกับเมนูที่ชื่อว่า Flavor Spaghetti Seafood
ซีฟู้ดครับผม
แห่ง Hotel J Pattaya ค่ะ ขอโทษค่ะ เอาใหม่ได้ป่ะคะมันจะ สีสันสดใสแล้วก็รสชาติสุดอร่อยนะคะถ้าคุณผู้ชมมีที่พักดีๆธุรกิจเจ๋งๆแบบนี้อยากแนะนำเราเข้ามาบ้างนะคะก็เพียงส่งชื่อร้านพร้อมที่ตั้งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยค่ะถ้าร้านอาหารที่แนะนำมาได้ออกอากาศรับไปเลย gift set จากเกลือปรุงทิพย์ค่ะและก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะเหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะเกลือปรุงทิพย์เกลือบริโภคเสริมไอโอดีนเพิ่มรสเพิ่มประโยชน์ปรุงน้ำซุปได้ใสรสชาติกลมกล่อมค่ะแต่ว่าวันนี้ร้อนๆแบบนี้เดี๋ยวลูกน้ำขอไปโดดน้ำสระว่ายน้ำก่อนแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ
ครับโอเค
เยี่ยม
กระโดดเลยเฮ้ยต้องกระโดดโชว์
นี่หนูแนะนำตัว